สวัสดีครับพี่น้องป้องไป ทุกคนทุกท่าน พอกันแล้วครับเพชร ภักดี ชาแนลครับโดนๆลงคลิปทีหนึ่ง มื้อนี้มาฟาร์มควาย คุณแม่ค่ำดีครับหมู่สิบห้าบ้านโนนเทียงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ครับรีวิวจักน้อยครับพี่น้องขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ บรรยากาศ เกษตรพอเพียงกับฟาร์มควายงาม ก็จะประมาณนี้ครับมีหนองน้ำให้นอนครับช่วงนี้หนาแล้งครับเดือนเมษา วันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เดือนเมษาก็จะแล้งแห้งอย่างซี่ละผม กลางดงแม่เพชรครับ บรรยากาศกลางดงแม่เพชรนะครับดงแม่เพชรครับประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้มันไปไล่ง้ออยู่ครับผมไล่ควายอยู่ รีบๆครับผม ควายเพิ่นก็มีหลายตัวอยู่ครับผมเดี๋ยวจะสอบถามเพิ่นเบิ่งเป็นจังไดครับผม มีจักโตปล่อยจักโตบ่งวันนี้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่รับชม